ผ่อนนะโอ้ยไม่ถึงวันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท ผ่อนตกวันละประมาณเก้าสิบบาทเอง ส่ง สี่พันห้าร้อย ส่ง สองพันเจ็ดร้อย ส่ง สองพันเจ็ดร้อย แต่ต้องมีเงินดาวหน่อย ดาว สามหมื่นเก้าพัน แล้วที่สำคัญติดแบ็คลิสต์ออกได้ครับ
เต็นท์มังกร รถยนต์มือสอง ดาวน์เจ็ดบาท
ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะอ่ะผมจะโชว์รถที่ติดแบ็คลิสต์แล้วออกได้นะครับ แต่ต้องมีเงินดาวหน่อยนะ คันนี้ดาวสามหมื่นเก้าพันนะ งวด สองพันเจ็ดร้อย เอง สามหมื่นเก้าพันรับรถได้ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะครับ อ่ะดูเป็นสี่ประตูนะ ปีสี่เก้าเอาดูภายในหน่อย ผ่อน สองพันเจ็ดร้อย อ่ะผ่อนโคตรถูกเลย อ่ะเอาดูคร่าวๆพอมาดูคันต่อไปด้วยเอาดูรอบรอบคันก่อน ดูด้านหลังหน่อย นี่เครื่อง สองพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าอยากได้โฉมใหม่ขึ้น เป็นตาข้าวหลามตัด เพิ่มดาวอีก เพิ่มดาวอีกหมื่นห้าประมาณอ่าอันนี้ก็ดาวประมาณห้าหมื่นห้าติดแบ็คลิสต์ออกได้นะ ดาวห้าหมื่นห้างวดก็สองพันเจ็ดเท่ากัน แต่งวดเท่ากัน แพงขึ้นอีกแค่หมื่นห้าเองประมาณนี้ อ่าดูครับดู โอ้นี่รำคาญแล้วไม่เอาแล้ว อ่ะมา นี่ ผ่อนสองพันเจ็ดนะ คันนี้รถปีห้าสิบแต่ต้องมีเงินดาวนะ แต่ติดแบ็คลิสต์ออกได้ย้ำอีกทีนะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ ดาวห้าหมื่นห้าส่งสองพันเจ็ด เจ็ดสิบสองงวด อ่ะดูครับ ผ่อนนะโอ้ยไม่ถึงวันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท ผ่อนตกวันละประมาณเก้าสิบบาทเอง อ่ะ ครับ แต่ว่าต้องใช้เงินดาวห้าหมื่นห้าอันนี้สามหมื่นเก้าสองพันเจ็ดเหมือนกัน หรือใครอยากได้ cab เป็นโฉมใหม่เลยนะ เป็นโฉมใหม่ขึ้น อ่า เป็นซูเปอร์ แพลตินัมนะตัวนี้ครับ เครื่องสามพัน B บี เอ็น Turbo นะ อ่า ไอตัวนี้ ดาว ตัวนี้ดาวสามหมื่นเก้าเหมือนกัน แต่ส่งสี่พันห้าครับผม อันนี้รถปีห้าสาม อ่า มาดูไฮเลนเดอร์ ยกสูงนะตัวนี้ cab อ่า ดูภายในนิดนึง ปิดเครื่องเสียงก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์โดน อ่ะ สภาพประมาณนี้ครับผม เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ส่ง สี่พันห้าร้อย ตกวันละร้อยกว่าบาท ได้ปีห้าสามนะ อ่า ดาวสามหมื่นเก้ารับรถ อ่า เป็นตัวแพลตินัมนะ เครื่อง สามพัน แอร์แบ็ก เอ บี เอส เรียบร้อยหมด อ่ะ เป็นรถที่เขาเพิ่ง turn ผมเข้ามาสามคันนี้ อ่ะ ถูกไหม ส่ง สี่พันห้าร้อย ส่ง สองพันเจ็ดร้อย ส่ง สองพันเจ็ดร้อย แต่ต้องมีเงินดาวหน่อย ดาวสามหมื่นเก้าพันแล้วที่สำคัญติดแบ็คลิสต์ออกได้ครับสามคันนี้เฉพาะสามคันนี้นะ คันอื่น คันอื่นไม่ต้องพูดถึง เอาเฉพาะสามคันนี้ก่อนว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ ดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนเงินคันนี้เงินสดแสนหกนะ อ่า สภาพประมาณนี้แต่ว่าอยากให้สวยกว่านี้เดี๋ยวผมทำให้เพิ่มอยู่ อ่า แต่ว่าคือนี่คือสภาพเดิมๆที่เขาเพิ่ง turn ผมเข้ามาครับ คันนี้ เพิ่มอีกหมื่นห้าคือแสนเจ็ดห้าคันนี้แสนเจ็ดห้า อ่าดู คันแสนเจ็ดห้านะ ไปไปดูอีกคันหนึ่ง อันนี้สองแสนหก อ่าตัวนี้ปีห้าสาม เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึง แต่เก็บได้ไม่เยอะนะเพราะว่าราคาเท่านี้เป็นราคาขายส่งขายตัดให้แล้ว แต่ว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ที่สำคัญอย่าลืมว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้
เต็นท์มังกร รถยนต์มือสอง ดาวน์เจ็ดบาท